เรายังมีกันเหมือนที่เป็นมา
สวัสดีครับ พวกเราจิตอาสาพระราชทานกองเรือนจำมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด
ทุกครั้งที่เห็นเธอเสียน้ำตาฉันเสียใจ
วันนี้เรามีภารกิจในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการรับส่งผู้ป่วยเข้าพบแพทย์ตามนัด
อย่าคิดว่าเธอ ไม่มีใคร
ณ โรงพยาบาลนครปฐมครับ
เข้าใจ เชื่อในพลังของความรัก ไม่ว่าจะยากหรือว่าเจ็บปวดสักเท่าไหรบอกใจให้สู้เข้มแข็งเอาไว้ เธอต้องไม่เป็นไร ขอแค่เธอไม่ยอมแพ้ ถึงแม้วันนี้มันช่างหนักหนา และเมื่อไรที่เธอหันมา เธอจะเห็นว่าฉันยังอยู่ ตรงนี้เราจะจับมือกันเอาไว้ ไม่ยอมท้อใจใช่ไหม สู้อีกสักที ไม่ว่าเรื่องใดจากนี้ เราจะสู้ไปด้วยกัน
กองทัพบกห่วงใยสายใจชาวประชา ทุกชีวิตมีค่า เราพร้อมดูแล